สวยจังเลย
เขียนสวยๆอย่าเอียง
เอียงเอียงคืออะไร
ก็มันตัวเอียงอะดิ
ตัวไหนตัว
เขียนให้มันสม่ำเสมอแล้วก็ตรงกันด้วย
เออเคย
โอเคโอเคนะทำให้มันถูกด้วย
แม่ถ้าหนูทำไม่เสร็จจะได้กินข้าวหรือไม่ได้กินข้าว
ไม่ให้กิน
ถ้าหนูทำเสร็จหนูจะได้กินข้าวหรือไม่ได้กินข้าวเนี่ย
ได้กิน
ได้กิน
เร็วๆ
แต่หนูเคี่ยผักออก
ไม่โตสักที คนไม่กินผักเนี่ยเรียนหนังสือไม่ฉลาด ต้องกินผักด้วย
อันนี้บอกไปไม้หรือปอปลาเนี่ยแม่
บอใบไม้เร็วๆอีกตัวหนึ่งแล้วจะได้ไปปอปลาเร็วๆ
เอาทำไมมันเหมือนปอปลาจังเลย
เออมันหางสั้นกว่ากันถ้าปอปลามันหางยาว
เออแม่หนูรู้ว่าก้าวมีสองคน ก้าวเขาเป็นพี่น้องกัน เขาอยู่บ้านใกล้กัน
เขียนให้มันถูกแถว ว้าย ไม่รู้เอาเขียนเร็วๆ
หนูรู้ว่าครูเฟิร์น กับครูอ๋อย กับผอ.ฝ้ายกับแม่นั่นแหละ แม่เว้นต่อแถว
หรือเว้นแถวหนึ่ง
เว้นแถวเนาะ ที่ลองตั้งใหม่อะ
เออเดี๋ยวจะทำอยู่เดี๋ยวก่อน เขียนให้มันเสร็จก่อน
โอเค
เอาหางขึ้นมาอีกตัวนั้นน่ะ
โอ้ตัวไหน
นั่นแหละเออพอ
แต่มันเหมือนชอช้างมากเลยนะ จะเสร็จง่ายไหมเนี่ยแม่
อีกสองแถวก็เสร็จแล้ว เร็วๆอีกสองแถว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แม่หนูเหลือกี่ตัวแล้วเนี่ย
ก็คูณไปดิสองแถวแถวละสามตัวสองสามก็เป็นหก
ฮะ เดี๋ยวหนูก็นับกันนะ
ไม่ต้องนับไม่ต้องนับ
หนึ่ง ทำไมอ่ะ
เขียนไปให้มันเสร็จเร็ว
แม่จะนับไหมล่ะ
ๆบอ มัวแต่นับเมื่อไหร่มันจะเสร็จ
ก็เสร็จที
เอาหางขึ้นมาอีกมันสั้นเกิน
อ้าวเดี๋ยวมันจะเหมือนบออะไรอ่ะ
บอใบไม้
บอใบไม้ แล้วครูจะด่าหนูไหมล่ะ
ครูไม่ด่าครูจะให้ทำใหม่
อ้าวเหรอ
เก่งเอาเขียนต่อเต่าคนมันเหมือนแค่ตรงหัวเฉยๆแต่เวลาม้วนหัวน่ะม้วนไปคนละทาง เออ ขึ้นมา โอ้ยโค้งตีโค้งไกลจังเลย อยากหัว อย่าไปทำให้มันเกินบรรทัดเออมันไม่สวย
ไม่ได้เกินบรรทัดตลอด
เออทำให้มันเหมือนที่แม่บอกนั่นน่ะ
แต่มันไม่ค่อย
ให้มันอยู่ในบรรทัด เนี่ยอ่ะเอาไหมเขียนต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะอยู่ในบรรทัด หน้านี้ก็ยังไม่
แม่ อยากกินไก่ป๊อปตอนนี้แต่มัน ให้ปวดฟันนะ
เออก็ไม่ต้องกินเลย
แม่ดู
มันเล็กเกินไปอ่ะเอาไปทำไปทำไปเรื่อยๆ
เล็กก็ไม่เป็นไรครูไม่ด่าหรอก
เออ สวยบ้างไม่สวยบ้างงั้นแหละ
อันนี้ หนูเลยเขียนเอสแอดได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม
เขียนให้มันดีๆ
ยังมีอีกแล้วหนึ่งอีกแล้วเลย
เขียนจะได้เก่งๆ จะได้ไม่เรียนซ้ำชั้น